ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินนะครับ แต่ว่าครูอ้วนจะพาพี่น้องที่เป็นคุณครูนะครับ มาทำดอกไม้จัดบอร์ดนะครับ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้จัดบอร์ดเยอะเนาะ ทั้งบอร์ดงานอย่างก็ เดือนนี้ที่จัดไปแล้วก็จะเป็นงานเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดือนหน้าเดือนสิงหานี่ทั้งวันแม่วันอาเซียน วันอาเซียน วันแม่ วันวิทยาศาสตร์ ก็ดอกไม้จัดบอร์ดนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเนาะ สำหรับคนเป็นครูเนาะ ดอกไม้ที่จะพาทำวันนี้นี่จะว่าดอกอย่างนะครับ พี่น้อง แต่ว่าทำแบบนี้นะครับ ดอกที่ออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ วิธีการทำก็คือให้พี่น้องนะครับ เอากระดาษสีมา ถ้าพี่น้องจะทำดอกใหญ่แบบนี้เบอร์นี้นะครับ ก็ให้พับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็พับทบไปเรื่อยๆ แต่ถ้าพี่น้องจะเอาเบอร์เล็กขนาดนี้นะครับ ความขนาดจะต่างกันอย่างนี้เนาะ <coughs> ก็ให้พี่น้องพับลายตั้งนะครับเนาะ พับลายตั้ง พับลายตั้งอย่างนี้ พับเข้าไปเรื่อยๆ พับสองพับเหมือนกันนะครับ พับสองทบคือกันนะครับ พี่น้อง ก็จะได้ไซส์กระดาษขนาดเล็กนะครับ บัดนี้พอเขาพับเข้าไปเรื่อยๆ <coughs> แล้วก็พับทบเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับพี่น้อง นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ พี่น้องก็ใช้วงเวียนนะครับ ใช้วงเวียนหรือใช้ฝาถ้วย ฝาจาน ฝาอย่างก็ได้นะครับนะ วงเวียนนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นได้เป็นแบบนี้เนาะ ครูอ้วนจะทำให้ดูเนาะ คัตเตอร์นี่คมมากนะครับพี่น้อง อันนี้ใบคาร์บอนนะพี่น้อง เพีย ใส่มือครูอ้วนเลยเที่ยวนึงอ่ะ เพีย ตัดซื่อนะครับนะ ตัดสื่อการสอนขายนะครับนะ นี่นะครับ พี่น้องก็พับจากมุมลงมาหามุมนะครับ นี่พับมาหากัน ไม่ต้องรีดนะครับพี่น้อง ไม่ต้องกรีดนะ จากแบบนี้นะครับ เฉพาะตรงกลางนะ มันจะได้คล้อง มันนี่ได้ห้อยนะครับนะ แล้วก็พับมุมอีกมุมหนึ่ง แล้วก็บีบเฉพาะตรงกลาง มันก็จะได้จุดตัดนะครับนะ มันจะได้จุดตัด พอได้จุดตัดแล้วก็วงเวียนนะครับ มาจิ้ม แล้วก็วาดวงกลมนะครับ ให้เรากะก่อนนะครับ พี่น้อง ดูหางวงเวียนเนาะว่ามันได้บอนะครับ มันได้บอเนี่ย มันได้บอนะครับ ถ้ามันได้พี่น้องก็วาดเลยนะครับ ถ้าบ่มีก็ฝาถ้วยก็ได้ อย่าไปยากนะครับเนาะ บัดนี้พี่น้องก็ตัดนะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ กรรไกรดีๆหน่อยนะพี่น้อง อันนี้กรรไกรครูอ้วนนี่เริ่มจะไม่คมแล้วเนี่ยนะ เพราะว่าไปตัดอย่างอื่นหลายอย่าง พอได้วงเวียน พอตัดออกมาแล้ว เอาวงเวียนขีดแล้วก็จะมาเป็นกลมๆแบบนี้ ทั้งหมดหกชิ้นนะคะพี่น้อง อันนี้เบอร์ใหญ่ นี่ ทั้งหมดหกชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าหากว่ามันบ่โค้ง มันเป็นวงกลมที่ไม่ค่อยสวย พี่น้องก็ใช้กรรไกรเจียนนั่นแน่จักหน่อยเนี่ย เจียนขอบๆเลยครับ ให้มันโค้งงามๆ บัดนี้พอเราได้วงกลมมาแล้ว เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ทำกลีบดอกทั้งหมด6กลีบนะครับพี่น้อง โรงเรียนนี้เก็บไปเลย นะครับ จะได้6กลีบ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่น้อง ให้เราพับ ครึ่งนะครับ พับครึ่งเป็นครึ่งวงกลมธรรมดานี่แหละพี่น้องนี่ พับเป็นครึ่งวงกลมพี่น้องก็กรีด เอามือรีดนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วครั้งที่สองก็คือเทคนิคนะครับเนาะให้เอาตรงด้านที่มันเป็นรอยอยู่แล้วนะครับ มาทับกัน นะครับให้มันเกิงให้มันเท่ากันนะครับพี่น้องเสร็จแล้วพี่น้องอย่าไปรีดหมดเด้อ รีดเครื่องเดียวพอเครื่องนี้นะครับเนาะเครื่องนี้เขาบรีดได้เห็นไหมครับ มาที่นี่ นี่ เขาก็รีดตามคลองมันนะครับพี่น้องจับเบามือเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวมันจะ กลีบมันจะแตกนะครับ บัดที่นี่มันก็อีมาหย่อใส่กันได้นะพี่น้องมันก็จะเอามาใส่กันได้มันจะติดกาวได้นะครับนี่จะมาติดกาวได้นะครับพี่น้อง นี่เห็นไหมครับนี่ มันก็จะกลายเป็นกลีบตัวเกสรข้างในนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ติดกาวเลย นะครับหรือจะทำไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ทำไว้แบบนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยติดกาวเทียเดียวติดกาวครั้งเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับ พับเป็นครึ่งวงกลมกรีดเมิดได้นะครับ ครั้งที่สองนะครับจากมุมจากจงรอยเนี่ยนะครับรอยพับมาหากันนะครับ แล้วก็กรีดครึ่งเดียวนะครับ กรีดฝั่งนี้ครั้งเดียวฝั่งไหนก็ได้ นะครับเสร็จแล้วเราก็รีดรีดนะครับรีดรีด รีดรีด รีดรีดนะครับนี่ เห็นป่ะพี่น้องนี่ โค้งมันเข้ามาหากันนะครับนี่มันจะได้ลักษณะอย่างนี้แล้วก็กาวติดไว้ วิธีเอากาวติดนะพี่น้อง ไม่อย่าไปใช้กาวมากนะครับนี่ ใช้กาวนิดเดียวพอนะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะก็ทากาวครับ นี่ไม่ต้องทาเยอะนะพี่น้อง พี่น้องกับโค้งมันมาหากัน นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้องนี่นะ ดอกไม้นะครับคุณครู นี่ ติดกันแล้วเห็นไหมได้เกสรหนึ่งแล้ว ทำอีก นะครับก็จะได้อีกเกสรหนึ่ง นี่ จัดทรงมันตลอดนะพี่น้อง อย่าให้มันเสียทรงเด้อ นี่นะครับ นี่ ก็แต่งให้มันเป็นปุ่มๆในจักหน่อยนี่นะเห็นปะ เสร็จแล้วกลีบหนึ่งนะครับทำทั้งหมด6กลีบนะครับพี่น้อง นะ นี่นะ ถ้ากาวมันเยอะมันจะล้นออกด้านข้างนะครับ กาวมันเยอะนะ มันจะล้นออกด้านข้าง เห็นไหมอย่าให้มันล้นเห็นไหมครับนี่พอดีละนี่ ล้นออกด้านข้างจะเลอะเทอะไม่ใช่อะไรนะครับ พับไปหากันนี่เราไม่ได้กรีดมันได้พี่น้องถ้าเรากรีดมันนี่มันจะไม่ขึ้น เป็นเส้นวงสวยนะครับเนาะมันจะดูไม่ค่อยสวยงามมันจะไม่มีมิติเนาะ ปกติดอกไม้เราทำมันจะแบน แน่ไปกับ บอร์ดเนาะอันนี้มันจะไม่ติดบอร์ดนะครับเห็นไหมครับพี่น้องนี่ จะทำแบบนี้นั่น ได้ทั้งหมด6กลีบนะครับ 1 2 1 2 3 4 5 6 6กลีบแล้วก็มารวมเป็นดอกนะครับวิธีการรวมก็ใช้กาวลาเท็กซ์ธรรมดานี่แหละพี่น้อง จับขึ้นมานะครับเนาะ จับเบามือเด้อ นะครับทากาวเหมือนเดิมให้มันติดกันเฉยๆพี่น้องไม่ยากเลยนะครับมา ทากาวนะครับ เอากลีบดอกขึ้นมาประสานกัน ภาพเข้าไป ให้มันเท่ากันนะครับพี่น้องให้มันเกินกันเด้อพี่น้องเด้อ มันเกินกันใหญ่มัน เหลี่ยมล่ำกันเด้อครับเด้อมันจะบงามนี่ นี่เด้อนี่ พยายามรีดเห็นปะ ได้2กลีบแล้วนะ อย่าทากาวหลายนะครับพี่น้อง อย่าทากาวเยอะถ้าทากาวเยอะมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับเนาะมันจะไม่แห้งนี่แล้วก็ทาต่อ รวมดอกนะครับเนาะรวมกลีบไปเลยอ่ะ นี่อย่าทากาวเยอะนะ นี่ทาหน่อยเดียวพอนะ นี่ จริงๆครูอ้วนทำดอกกุหลาบด้วยนะครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่เด้อนี่เด้อพี่น้องนี่ ติดเข้าไป คุณครูเนาะเนี่ยเด้อติดไปแล้วนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ทาฝั่งนี้ นี่กาวที่เริ่มหลายขึ้นแน่จากน้อย นะครับเนาะ เพราะว่าเราจะไม่สามารถบีบให้มันอยู่ทรงได้ วางให้มันเท่าๆกันนะครับพี่น้องนี่ ตรงก้นกับตรงปลายมันให้มันเท่ากันนี่ ทั้งหมด4กลีบแล้วนะคะพี่น้องนี่ ให้พี่น้องอย่ารีบนะครับ เพราะถ้าพี่น้องรีบเนาะมันจะไม่อยู่ทรงนะครับเพราะกาวมันยังไม่แห้งนะนี่เห็นไหมกาวมันยังไม่แห้ง เราช้าๆให้กาวมันเซ็ตตัวนิดนึงให้มันอยู่ตัวนะครับเคล็ดลับเนาะให้กาวมันอยู่ตัวนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่งามนะเนาะมันจะไม่สวยของเราอ่ะเราอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้วทำดีๆ นี่นะครับเอาใส่เข้าไปนะครับพี่น้องนี่เห็นไหมครับ เด้พี่น้องนั่น เหลือกลีบสุดท้าย ทากาวทั้งสองด้าน เด้อพี่น้อง ทาทั้งสองด้านเลย เปลี่ยนมือครูอ้วนแล้ว นี่ จับบนจับล่างไว้เด้อพี่น้อง นี่ จับบนจับล่างไว้อย่างนี้ เห็นไหมครับ ให้ตรงเนี้ยมันชิดๆกันนะ เนี่ย ให้ตรงที่เราจับเนี่ยให้มันชิดๆกันอย่างนี้นะ เวลาพี่น้องจะเอามือแทรกเข้าไปนะครับ เอานิ้วก้อยก็ได้ เอานิ้วนางก็ได้ เอานิ้วไหนก็ได้แทรกเข้าไป เห็นไหมครับ ดันไปให้มันชิดๆกัน เห็นไหมครับ แทรกตรงกลางนะพี่น้องนะ นี่ พลิกนะครับ แทรกนะครับ นี่ ไปให้มันชิดๆกัน ถ้ามันห่างกันมันจะไม่งาม จะไม่สวยนะครับพี่น้อง นี่ ตรงก้นมันเราก็เอานิ้วประคองไว้ เอานิ้วกลางประคองไว้ พยายามอย่าให้มันแตกออกจากกัน ถ้ามันแตกออกจากกันเนี่ยมันจะดูแลยากเนาะ นี่ เอานิ้วประคองอย่างซี้เด้อ อย่าบีบนะครับ เอาประคองไว้เฉยๆเนาะ นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับดอกไม้ สำหรับติดบอร์ดเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ครูอ้วนทำเสร็จมาแล้ว อันใหญ่อันนึง นี่ ส่วนใบนะครับ ดอกไม้ทรงนี้มันจะคู่กับใบที่มีลักษณะแบบนี้ นี่ ใบที่มีลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ นี่คือใบของเขา นี่ มันจะเป็นกลีบนะครับ เพราะว่ามิติของดอกไม้แบบเนี้ยมันเป็นทรงกลมนะครับ ทรงกรวย มันจะเข้าคู่กับดอกไม้ที่เป็นทรงใบไม้ที่เป็นทรงกลีบนะครับ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง งามบ่พี่น้องครับ นี่เบิ่งเอาเด้อ นี่ ทำแป๊บเดียว ถ้าเราทำเป็นมันทำแป๊บเดียวไม่นานนะครับ นี่เห็นบ่ นะครับ เอาเบิ่ง ครูอ้วนนี่ให้เบิ่งนี่ เอาไปวางกลางๆเลย เราก็เอากาวติดนะพี่น้อง เวลาเรารวมดอกกับใบนะ เรากาวติด นี่เห็นไหม นี่จะเป็นประมาณนี้ ครูเอถ่าย เป็นไง เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง สำหรับดอกไม้นะครับ ดอกไม้ที่เป็นแบบนี้เนาะ นะครับ นี่ ดอกไม้ที่เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ กับใบ ส่วนใบนี่ครูอ้วนจะสอนวันหลังนะครับเนาะ จะสอนทำใบแบบเนี้ยในภายหลังนะครับ มันจะเข้าคู่กัน เห็นไหมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดอกไม้สำหรับติดบอร์ดของพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปอื่นๆของครูอ้วนนะครับ วันนี้ช่วงนี้จะทำบอร์ดเยอะนะครับ ครูอ้วนจะทำบอร์ดเยอะ ก็เลยจะมีคลิปแบบนี้มาลงเยอะนะครับพี่น้อง ยังไงช่วยติดตามครูอ้วนหน่อยเด้อนะครับเนาะ เบิ่งว่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องดอกไม้เด้พี่น้อง มีเรื่องอื่น อย่าง ฮะ มีเรื่องอื่นด้วยนะครับ เรื่องกินนี่สำคัญนะครับ ในช่องของครูอ้วนนะครับ แล้วก็จะมีผลงานของเด็กๆที่คุณครูอ้วนอัปโหลดลงไปด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครูอ้วนด้วยนะครับ โอเคครับ พี่น้อง พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ